เนี่ย เนี่ยตัวนี้ไปด้วยตัวนี้ไปด้วยตัวนี้ด้วย
หนูวิตามาลูกมาเนี่ย มายืนกับพี่นะ
โปรดทราบคุณสิริพรวงศ์ธรรมนาถขอเชิญคุณสิริพร
แม่มิตามันคือคนบัตร
กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บริเวณช่องโถงผู้โดยสาร
ดาราดาราต้องขอลายเซ็นแล้วพวกเนี้ย
น้องแก้ม ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงกรุงเทพด้วยความปลอดภัย
อย่าลืมโทรไปหาพ่อนะ
โอ้โหอย่าอย่าอย่า อันนี้คือนางสาวไทยนะครับ
โอ้โห คุณแม่เห็นของคุณแม่แล้วคุณแม่จะ ใส่ได้
โอ้ย